ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็ไปจับจ่ายใช้สอยมานะครับเราก็ได้ข้าวของเครื่องใช้นะครับว่าจะเป็นน้ำปลานะครับ น้ำตรงน้ำตาลนะครับกาแฟกาแฟต่างๆนะครับวันนี้เราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอนะครับนี่นะครับพืชผักที่เราจะมาปรุงนะครับ นี่นะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ในการที่จะมาทำ อ่าอยากวันนี้เกิดอยากกินลาบเป็ดนะครับท่านผู้ชม แต่พอดี เรา หาเป็ดไม่ได้นะครับเราก็ได้เนื้อไก่มานะครับนี่นะครับประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ อันนี้เป็นเนื้อล้วนๆนะครับที่คัดออกมานะครับไม่มีกระดูกปนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ อ่า ลาบเป็ดกันนะครับโอ้ไม่ใช่นะครับ ลาบไก่นะท่านผู้ชมลาบไก่เป็ดกับไก่ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมก็การทำก็ ก็เหมือนกันนะประมาณประมาณว่าเออเราคิดว่ามันเป็นเป็นเป็ดเป็นไก่ก็แล้วกันนะครับโอ้คิดแบบง่ายๆไปเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันหลังบ้านกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นฤดูฝนนะครับขาหลังบ้านนะครับนี่นะครับกำลังออกยอดแตกหน่ออย่างสวยนะครับเราก็ขุดมาใช้ สักหน่อยนะครับนี่นะครับจะเป็นขาที่เราขุดมาจากกอนี้นะครับ นี่ครับปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับกินทั้งปีนะครับทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาทำอาหารกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็เตรียม พืชผักของเรานะครับนี่ก็จะใส่น้ำนะครับ ลงไปนะครับ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีต้นหอมผักชีนะครับต่างๆครับมีมะนาวนะครับอันนี้จะเป็นมะนาวแป้นนะครับจะมีความหอมนะครับมะนาวก็มีหลาย พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นมะนาวแป้นที่มี ความหอมนะครับอันนี้เป็นสาระแหน่นะครับแล้วก็มีผักลาบนะครับผักลาบก็จะเป็นชุดนี้นะครับ อันนี้ผักอะไรใครรู้นะครับรู้บ้างครับผักนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับ หอมมากนะครับใครรู้ว่า เป็นผักอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเทศของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีสาระแหน่นะครับมีข่าสับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นพริกทอดนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวไว้โปะหน้านะครับนี่จะเป็น เนื้อเป็ดเนื้อไก่ก็ได้นะครับนี่นะครับ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะครับวันนี้จะใช้เตาปิกนิกกันเลยนะครับ ส่วนเตาถ่านนะครับพักก่อนนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับเตาถ่านของเรา วันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับเราจะใช้เตาปิกนิกเลยนะครับถ้าใครมีเตาปิกนิกก็ใช้ไปเลยครับเร่งไฟแรงไปเลยนะครับพอดีแก๊สของผมไม่ได้เช็คหัวนะครับ ไฟก็พอใช้ได้นะครับแต่เน้นให้ใช้ไฟแรงนะครับเพื่อที่จะ คั่วเนื้อนะครับคั่วเนื้อนี่ครับเนื้อประมาณครึ่งกิโลครับตอนนี้ ครึ่งกิโลทาน ทานไม่หมดครับทำพอกินนะครับ อ่าเรามาจุดไฟตั้งหม้อกันเลยนะครับเนี่ยหม้อมีหางด้ามจับนะครับ แล้วก็เตรียมเนื้อนะครับลงไป ผัดไปคั่วนะครับจนสุกนะครับ นี่นะครับใคร ที่มีเตาปิ้งนี้ครับเร่งไฟแรงไปเลยนะครับพอดีของผมมันแรงได้เท่านี้นะครับแล้วก็ผัด คลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับผัดเร็วๆไปเลยนะครับ นี่นะครับก็เริ่มมีเสียงออกมาแล้วนะครับเริ่มจะเดือดนะครับเราถ้ามีน้ำซุปนะครับน้ำสต๊อกนะครับใส่ไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ ข่าสับไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คาวนะครับ แล้วก็ผัดให้มัน เร็วๆไปเลยนะครับ ผัดเร็วๆไปเลยนะครับอันนี้ผมทำช้าๆนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ดูไปด้วยนะครับฟังเสียงด้วยนะครับ เสียงแบบเช้าๆๆนะครับช่องเชงช่องเชงเลยนะครับ อันนี้เราทำแบบสโลว์นะครับเพื่อที่จะ ไม่ไปเร็วนะครับสำหรับใครที่กำลัง จะอยากทำตามก็ดูคลิปทำตามได้เลยนะครับผัดไปจนสุกเลยครับหอม จนเหลืองหอมนะครับ จนจนเนื้อไก่สุกนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับแนะนำให้อัดไฟแรงๆไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้แก๊สผมมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับมันก็เดือดนะครับให้มันเดือดให้ไฟมันแรงเลยเลยนะครับท่านผู้ชมข่าของเรานะครับกับเนื้อไก่มันจะได้รวนเข้ากันนะครับแล้วก็มีความสุกที่พอดีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ ผัดแรงๆครับผมทำช้าๆไปนะครับนี่ครับเริ่มเดือดแล้วนะครับ จนไก่สุกได้ที่นะครับเราก็มาปรุงเครื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาหลบอยู่ตรงมุมกำแพงนะครับที่มาหลบอยู่ตรงมุมกำแพงเพราะอะไรนะครับเพราะว่าลมมันแรงนะครับเพื่อที่จะให้มันสุกเร็วๆนะครับแล้วก็ไฟเราก็จะไม่ดับไฟจะได้แรงๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลเข้าพรรษานะครับแห่เทียนนะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับเดือดฟุดฟุดฟุดเลยนะครับจริงๆให้อัดไฟแรงๆไปเลยนะครับเร็วๆไปเลยนะครับแล้วก็ผัดเร็วๆไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำช้าๆ slow slow ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่นะครับน้ำเราไม่ได้เติมนะครับจะเป็นน้ำที่ออกมาจากเนื้อไก่นะครับ พอไก่รวนสุกแตกมันได้ที่นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันเลยนะครับ เริ่มจากน้ำปลาเลยนะครับน้ำปลาเนี่ยนะครับเราก็เทไปเลยนะครับให้มันชนข้างๆนะครับ ที่ชนข้างๆเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันจะได้มีกลิ่นหอมโชยออกมาครับถ้าลงไปตรงนี้โดยตรงครับกลิ่นน้ำปลาก็จะไม่ค่อย มีความหอมนะครับตอนนี้ก็มีความหอมของกลิ่นน้ำปลากลิ่นข่านะครับ ก็ข้าวคั่วใหม่ๆครับคั่วใหม่ๆจะได้หอมๆนะครับ นี่นะครับ เติมลงไปเลยนะครับคั่วใหม่ๆหอมๆนะครับ ใส่สักสองช้อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับโอ้โหกลิ่นหอมโชยออกมาเลยครับเตะจมูกเลยนะครับตอนนี้ ปั้งโอ้โหนะครับพูดไปได้นะครับ โอ้ตอนนี้กลิ่นหอมข้าวคั่ว น้ำปลาข่านะครับต่อไปก็พริกผงนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะครับใครที่ไม่ชอบเผ็ดก็เอากลางๆไว้ก่อนนะครับ ลงไป ครับใส่พริกลงไปแล้วนะครับก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับท่านผู้ชม ชูรสชักหนึ่งถ้วยตวงเล็กนะครับช้อนตวงอันเล็กๆนะครับเนี่ยครับ นี่ครับหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้หอมเลยนะครับปกติก็เร่งไฟแรงแล้วก็ผัดเร็วๆนะครับ อันนี้เราทำช้าๆนะครับเพื่อที่ท่านท่านผู้ชมจะได้ดูไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องครบแล้วนะครับเราก็ ชิมดูนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกมันออกมาแบบ สวยๆเลยนะครับหอมๆเลยนะครับแล้วก็ชิมปรุงรสให้ได้ที่เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ นำ ผักลาบนะครับมะนาวบีบเข้าไปเลยนะครับใส่ไปเลย ก็จะเป็นมะนาวแป้นนะครับมะนาวแป้นก็จะมีความหอมนะครับ น้ำก็ดีนะครับ ใส่ไปสักสี่ห้ากลีบใหญ่ๆนะครับ ใส่ไปเลยนะครับใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับอันนี้ใส่แค่ พอดีนะครับแล้วก็มีความหอมนะครับ ต่อไปก็ผักลาบเลยนะครับเราก็โบ๊ะไปเลยนะครับนี่นะครับ โบ๊ะเข้าไปเลยนะครับแล้วก็คลุกๆเคล้าให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ เสิร์ฟใส่จานนะครับ ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับแล้วก็ใส่พริกทอดนะครับทอดใหม่ๆหอมๆนะครับลงไปนะครับนี่นะครับเราก็จะได้ลาบ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ตกแต่งด้วยใบสาระแหน่นิดหน่อยนะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับขาดเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ใครที่จะมากินลาบนะครับก็สามารถที่จะถือเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ มาแลก มากินด้วยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับอย่าลืม กดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปดีมีประโยชน์นะครับให้ท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ